ครับเนื่องจากครั้งที่แล้วผมได้แนะนำวิธีการลงแอป Shopee ใน taiwan ในคลิปนี้ผมจะมา สั่งของในแอป Shopee taiwan กันเลยนะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปที่แอปก่อนเลยครับ นี่ครับ หน้าแอปก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สังเกตดูแถบด้านบนตรงนี้จะมี แถบให้ค้นหานะครับ เราอาจจะค้นหาด้วยชื่อภาษาอังกฤษ หรือ รูปภาพก็ได้นะครับ โดยกดไปตรงรูปภาพแล้วก็ search ค้นหาในรูปภาพครับ สมมุติว่าผมจะสั่งตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงรูปตะกร้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาเป็น choice ให้เลือกอีกว่าใน ในสินค้าตัวนี้มีมีจะมีให้เลือก ว่าสองอันนี้ครับว่าเราจะเลือกสั่งไหน สมมติว่าเราสั่งอันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดสีแดงตัวนี้ครับ เข้าไปเลย ครับ ตอนนี้สินค้ามาอยู่ในตะกร้าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับสินค้าอันนี้ผมได้ได้กด สินค้าเข้ามาอยู่ในตะกร้าหลายอย่างนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะสั่งจริงก็คือ จะสั่งจริง ๆ ก็คือผมก็จะสั่งตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย ขาตั้งกล้องตัวนี้ พอเราเลือกติ๊กสีแดงเสร็จแล้วก็เข้ามาดูข้างล่างนะครับ จะเห็นคำว่า check out เนี่ยครับ เห็นว่า check out หนึ่งคือมีสินค้าหนึ่งตัวอยู่ในตะกร้านะครับ ราคา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวเนี้ย โอเค เมื่อได้ดังที่ต้องการแล้วผมก็จะกดคำว่า check out เลยนะฮะ พอ check out เสร็จก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับ เข้ามา order detail ตรงนี้นะฮะ โอเค ขั้นแรกที่เราต้องมาเช็คดูคือว่าเราจะให้เขามาส่งที่ร้านไหนนะครับ ตรงชิปปิ้งตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปเช็คดูอีกทีในที่นี้ผมจะสั่งให้มาลงที่ร้านของ Shopee นะครับ รายละเอียดเขาก็บอกนะครับ อยู่ที่ซินจูเซียนนะครับ อยู่ที่จังหวัดซินจูแล้วก็เขตหัวโขนะครับ เขตหัวโขเรินอ้าย เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับเนี่ยโอเค เมื่อเช็คได้ถูกต้องแล้วเราก็กด confirm ตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้สถานที่จัดส่งมาแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะไปดูว่าการเก็บเงินนะครับ เราจะเลือกให้ว่าจะเก็บเงินยังไงนะครับนี่ผมจะเลือกตรงนี้นะครับ ขออภัยนะครับ ตรง payment option นะครับ cash on delivery นะครับ คือว่า จ่ายเมื่อสินค้ามาถึงนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้า เราต้องมาเช็คตรงนี้ให้ละเอียดนะครับ เห็นว่าตรงนี้มีคำว่า cash on delivery นะครับ เมื่อถูกต้องโอเคแล้ว confirm นะครับ พอได้ตรงนี้แล้วก็กดสั่งได้เลยนะครับ ตรงนี้ตรงกด กดตรงนี้คือกดสั่งเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมสั่งจริงนะครับเนี่ย พอพอกดเสร็จก็มีการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โอเค แสดงว่าเรากด สั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ครับขั้นตอนต่อไปเราก็เข้ามาดูนะครับ สถานะการจัดส่งนะครับ ตรงเนี้ย สถานะการจัดส่งก็ตรงเข้าไปที่ตรง My Parcel นะครับ เราถอยออกไปหน้า Home ก่อนก็ได้นะฮะ นี่ครับเข้าไปหน้า Home แล้วเข้าไปดูที่คำว่ารูปคนหรือ ตัวหนังสือว่ามีนะครับ เอ็ม อี ตรงเนี้ยเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าเรากำลัง เรากำลัง to shipping อยู่นะครับ ตอนนี้คือตรงนี้นะครับ ครับเราคำสั่งซื้อของเราตอนนี้ได้ส่งไปที่ผู้ขายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตอนนี้ผู้ขายกำลังพิจารณากำลัง แต่ว่าผู้ขายยังไม่จัดส่งนะครับ ตรงนี้ โอเค เมื่อถึงตอนนี้แล้วเราก็แค่รอนะครับ มันจะมีรายละเอียดขึ้นมาตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าสินค้าของเราได้ส่งไปให้คนขายเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ แล้วขั้นตอนต่อไปถ้าผู้ขายได้จัดส่งมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมาสังเกตตรงนี้นะฮะ ตรงสังเกตตรง รูปรถคนส่งสินค้านะครับมาสีแดงๆตรงนี้ ในสถานะตอนนี้คือเขายังไม่จัดส่งก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูตัวอย่างที่ผมได้สั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเข้าไปที่ เข้าไปตรงนี้นะครับ My Parcel ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้คือสินค้าที่ผมได้สั่งมา complete แล้วครั้งก่อนนะครับ จะให้มาดูสถานะการจัดส่งในเมื่อ สินค้าผมสั่งครั้งก่อนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมจะสั่งวันแรกวันที่สั่งจะขึ้นมานี่ครับ สังเกตดูเวลานะครับนี่มันจะขึ้นมาตามเวลานะครับ อย่างเช่นว่าเขาจะทำธุรกรรมทุกอย่างเนี่ยจะขึ้นเวลามาตรงนี้ให้เราดูนะครับ ผมอยากให้สังเกตตรง ตรงไอ้สองตัวท้ายตรงนี้นะครับเนี่ยสั้นๆตรงนี้ที่ตัวหนังสือสองตัวตรงนี้ ภาษาจีนอ่านว่าเหมินซื่อนะครับ แสดงว่าของมาถึงแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็บอก สถานที่ที่ได้จัดส่งมาถึงนะครับ คือสถานีโฮกอเรนไอนะครับ คือที่ที่ผมอยู่ตรงนี้เองครับ โอเคครับ เมื่อสินค้ามาถึงตรงนี้แล้ว อีกวันหนึ่งถ้าเรายังไม่ไปรับก็จะมีข้อความ ข้อความจัดส่งเข้ามานะครับ ทางข้อความของโทรศัพท์ หรือ message ของเราตัวนี้นะครับนะครับ จะกดเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ครั้งก่อนที่ผม สั่งนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ข้อความนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ถ้ายังไม่แน่ใจก็ เราก็ copy ข้อความตรงนี้นะครับ คัดลอกแล้วก็เอาไปวางที่ Google นะครับ ตรงเนี้ย นะครับ มันจะขึ้นมาเนี่ยก็จะบอกว่าโปรดไปที่ร้าน Shopee ก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสี่ สองพันยี่สิบสี่ เพื่อรับแพ็กเกจ ที่ร้านโฮโคเอินไอ ตรงนี้นะครับ อันนี้เราเข้าใจแล้วพอถึงตอนที่เราจะไปรับของเราก็ไปที่สถานี Shopee ที่เขาจะส่งให้มาถึงนะครับ ตรงนั้นเราพอไปถึงปั๊บ ผมอยากจะแนะนำวิธีไปรับของที่ร้าน Shopee นะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ แค่เปิดประตูเข้าไปทางขวามือนะครับ ทางขวามือจะมีตู้กดบัตรคิวนะครับ ง่ายๆครับ ตู้กดบัตรคิวจะมีหน้าปัดจอมอนิเตอร์นะครับ มันจะขึ้นมา เป็นรูปโลโก้ Shopee ประมาณสี่ตัวนะครับผมเราเข้าไปจิ้มตรงตัวสติกเกอร์สีส้มด้านซ้ายมือสุดนะครับจำไว้นะครับด้านซ้ายมือสุดนะครับกดเลยครับพอกดขึ้นมาปั๊บมันจะมีขึ้นมาเป็นช่องให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเรา เข้าไปนะครับตัวเลขศูนย์เก้ามันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติส่วนด้านหลังแล้วก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่เหลือแล้วเข้าไปได้เลยนะครับแล้วเราก็กด enter แล้วมันก็จะขึ้นมาสินค้าที่เราสั่งนะครับสินค้าของเราที่จะขึ้นมาเราก็กด enter เข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็บัตรคิวก็ออกมาเลยนะครับพอถึงขั้นตอนนี้เรารับบัตรคิวมาปั๊บอีก อีกปลายทางหนึ่งเขาจะส่งข้อมูลไปให้ที่ เคาน์เตอร์ของเจ้าหน้าที่นะครับเราแค่ยืนต่อคิวจากคนอื่นๆพอถึงคิวเราเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาสินค้ามาให้ดูอีกทีหนึ่งครับเพื่อเช็คความถูกต้องนะครับเขาจะถามว่า สินค้าของคุณถูกต้องไหมแล้วก็ดูชื่อแล้วก็รหัส ของเรานะครับ ถูกต้องแล้วเราก็จ่ายเงินแล้วก็รับของกลับมาเลยครับเดี๋ยวผมจะเอา ภาพกราฟิกขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับในที่นี้ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโดนแบนลิขสิทธิ์อีกหรือเปล่านะครับ ครับยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ